ไม่หนูไม่ได้ได้ ไม่ได้ท้ายออกมา เขาไม่ให้ท้ายตาไหน
ทำเลยจับเลยดับ
นั่นเลย
นี่เดี๋ยวส่งอันนี้ไงต้องก็ได้เจอไปเจ็ดคนหนังพี่นะ
พอได้ยินข่าวเปิดประตูหน้า
จะประกอบด้วยที่ทีมกู้ภัยแล้วก็
ท้าย
EOD พร้อมไหมครับ
อะไรพี่
สองชุด อย่างนี้ครับถ้าเกิดทำได้ผมอยากจะให้ ถ้างั้นเจาะด้านข้าง ถ้างั้นเดี๋ยวเจาะด้านข้างตอนนี้ผมให้เตรียมในส่วนของรถแบ็คโฮแล้วก็รถ JCB ของทางเทศบาลมาครับเดี๋ยวให้รถดำเนินการเดี๋ยวพอรถแบ็คโฮมาจะให้เส้นทางเจาะเข้าไปแล้วก็ให้ EOD เข้าตรวจนะครับแล้วก็3ทีมที่ standby นะครับหลังจาก ในส่วนของทีมหนุนพร้อมที่จะสนับสนุนให้คอยอยู่ที่นี่นะครับให้คอยอยู่ที่นี่ ต่อไปในส่วนของทีมไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาในพื้นที่แบ่งออกเป็น เอาเส้นทางถนนรถไฟเนี่ย เป็นไข่แดงนะครับเป็นไข่แดง ออกไปทาง